การทำงานในโรงงานมีรูปแบบที่หลากหลายแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเพื่อวัตถุประสงค์สำหรับการจัดทำ ผลิต ประกอบ บรรจุ ซ่อม หรืออื่นๆที่ขึ้นกับประเภทของโรงงาน โดยการทำงานต่างๆ เหล่านี้ ต่างก็ต้องใช้คนที่คอยควบคุม ดูแล จัดการ ปฏิบัติงาน เพื่อทำให้ธุรกิจอุตสาหกรรมนั้นบรรลุเป้าหมายที่ต้องการได้ แน่นอนว่าแต่ละอุตสาหกรรม ความปลอดภัย ถือเป็นเรื่องสำคัญลำดับแรกเสมอ ไม่ใช่เพียงแค่ปกป้องคนที่ทำงาน ยังรวมถึงชื่อเสียง ภาพลักษณ์ขององค์กร และการผลิตที่จะดำเนินไปอย่างต่อเนื่องด้วย เราจึงพัฒนาระบบการจัดการความปลอดภัยสำหรับโรงงาน Factorium JORPOR Plus ระบบที่เป็นคำตอบในการจัดการความปลอดภัยโดยรวมทั้งหมดของธุรกิจอุตสาหกรรม ด้วยระบบฟังก์ชันที่ช่วยเหลือผู้ใช้งานทุกคนรวมถึงจปในการสร้างใบงาน ติดตามงาน รายงานเหตุการณ์ต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์ทำให้คุณตอบสนองและจัดการใบงานต่างๆ ได้ด้วยปลายนิ้วบนอุปกรณ์พกพา อีกทั้งช่วยวิเคราะห์ข้อมูลด้วยระบบแดชบอร์ดสรุปที่ทำให้คุณได้รับข้อมูลอย่างรวดเร็วทำให้คุณไม่เสียเวลาไปกับการทำงานที่ล่าช้า และใช้ระบบแบบดั้งเดิมอีกต่อไป Factorium JORPOR Plus แบ่งเป็น สาม ระบบหลักที่ช่วยทำให้ที่ทำงานของคุณปลอดภัย ระบบจัดการใบอนุญาตเข้าทำงาน e-Work Permit System ทำให้คุณจัดการใบอนุญาตเข้าพื้นที่ผ่านช่องทางออนไลน์ ต่อใบอนุญาต ตรวจสอบการทำงาน ลดภาระการจัดการที่ซับซ้อนให้เป็นระเบียบมากขึ้น หมดปัญหาเรื่องผู้รับเหมาภายนอก เพียงใช้แอปพลิเคชันบนมือถือ ไม่ว่าคนงานของคุณจะอยู่ตรงไหน ก็สามารถเข้าถึงและจัดการใบงานได้ทุกที่ ระบบตรวจสอบพฤติกรรมความปลอดภัย Behavior Based Safety เป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อบอกตำแหน่งที่อยู่ของพฤติกรรมเสี่ยงต่อความปลอดภัยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น ด้วยระบบนี้คุณสามารถแจ้งและระบุการกระทำอันก่อให้เกิดความเสี่ยงที่สร้างความเสียหายต่อตัวคนและต่ออุตสาหกรรมได้ แล้วสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยต่อองค์กรของคุณ ระบบตรวจสอบสภาพการ Environmental Safety System เป็นระบบที่ช่วยให้คุณระบุและจัดการกับสภาพแวดล้อมที่สุ่มเสี่ยงในพื้นที่ทำงานของคุณ โดยคุณสามารถติดตามและรายงานสภาพการที่เกิดขึ้น ดำเนินตรวจสอบในด้านสภาพแวดล้อม และพัฒนาแนวทางที่ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของคุณ ด้วยระบบ Factorium JORPOR Plus มั่นใจได้ว่าบุคลากรของคุณจะได้รับการป้องกัน และธุรกิจของคุณจะดำเนินไปอย่างราบรื่น ติดต่อหาเราตอนนี้เพื่อเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ที่จะช่วยให้สถานประกอบการของคุณ เป็นที่ที่ปลอดภัยในการทำงาน ความปลอดภัยคือสิ่งที่ทุกคนรับผิดชอบ ให้พวกเราช่วยลำดับความสำคัญในธุรกิจของคุณ ด้วย Factorium JORPOR Plus